รับหน่อย <laughs> ยังไม่ได้เลยเว้ย ไม่กี่วันก่อนนะที่ทาง Twitter Big Game ได้โพสต์ลงมานะ เป็นเครื่องที่ ค้นหาสัตว์เลี้ยงที่เราอยากได้ อย่างเช่นตัวใหญ่คิวเบิร์ดอย่างเงี้ยว่าใครมีตามเซิร์ฟนะ เข้าไปเลือกดูในเซิร์ฟนั้นได้นะว่ามีราคาเท่าไหร่ ราคาถูกไหม เอาง่ายคือเป็นเครื่องที่ค้นหาคนที่มีสัตว์เลี้ยงที่เราต้องการนะ แล้วก็เข้าไปในเซิร์ฟนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวรอลิงหลุดออกมาก่อนแล้วกัน โอเคสำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเกี่ยวกับการแจกคิวรอบต่อไปแล้วกัน ว่าผมได้ทำการลงไปในชุมชนแล้วนะว่าให้เลือกกลุ่มที่ 1 2 3 4 ให้ทุกคนเลือกเอานะ ผมได้ทำการแบ่งกลุ่มลงไปแล้ว กลุ่ม1เนี่ยจะมีประมาณ 26 คน กลุ่ม2 กลุ่ม3 กลุ่ม4 จะมี 27 คน เพราะว่ามันมีเศษ 3 นะทุกคน มีผู้เข้าเล่นทั้งหมดประมาณ 107 คนก็มีเศษ 3 แหละ ประมาณนี้ เลือกกันเอาเองแล้วกันว่าใครอยากได้กลุ่ม ใครชอบกลุ่มไหนก็กดเลือกเอากลุ่มนั้นนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ทำการเลือกไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวมารอดูอีกทีตอนหลังอัปเดตกลุ่มไหนมีเปอร์เซ็นต์ในการเลือกมากที่สุด ก็จะเอากลุ่มนั้นมาหมุนวงล้อนะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ละ มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับการแจกคิวรอบต่อไป วันนี้ร้อนนิดหน่อยนะ เลยถอดกางเกงออกนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ร้อนนิดนึง ใส่ขาสั้นหน่อย โอเคสำหรับคลิปนี้ไปละ สุ่มคิวยังไม่ได้เลยฮะ